เอาละทุกคน วันนี้ เราจะมาทวงคืน สันติภาพ สันติภาพที่คนในประเทศจะต้องไม่โดนคดโกง ใช่ เราจะมาทวงความ เป็นธรรมให้กับประชาชน โอเค แล้ววันนี้แหละ เฮียแล้วก็แค่เล่นเกมโง่ๆเป็นวันๆนะไอ้เฮียทีนี้แหละคุณจะได้เห็นสเต็ปเทพของผมอะ ดอมผมโดนแย่ง ไม่ ดอมของผม ดอม ไป แล้วผมเล่นทหารโง่ๆแล้วกันละครับ เนี่ยแหละผมเล่นทหารโง่ๆเนี่ยแหละครับ
Defend the target locations and prevent them from being captured.
อู้ อู้ อู้อู้
Warning, enemy attack imminent.
อู้ อู้ อู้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 
All hands to battle stations. Hostiles incoming.
อู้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 
Got it.
อู้
Protect the target.
อุกะอุกะ หนขึ้นสู่วานอน ให้ตายเถอะมีคน FA หนึ่งคนเหรอ AFK ไม่ใช่ AFA อะไรของกูวะเนี่ย ให้ตายเถอะวันนี้เราก็มาเล่น Gundam Evolution นะมาดูกันว่าระบบมันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนนะแต่จริงๆผมก็ว่ามันก็เหมือน Overwatch เลยนะ
Gather at this location.
ให้ตายเถอะซาร่า เราพวกกองกบฏทั้งหลายเราจะต้องมากันจากพวกสหสพันธ์ของ หุ่นยนต์กาแล็กซี่ทางช้างเผือกอะไรไม่รู้ช่างแม่งแล้วกัน วันนี้เรามีภารกิจต้องไม่ให้คู่ต่อสู้เข้ามาที่ฐานของเราได้นะฮะ เฮ้ยใครมันจุดระเบิดเล่นเนี่ยเปลือง ทรัพยากรของประชาชนไหมเนี่ยฮะ
The enemy has begun their assault.
Don't get careless.
Combat in progress. Deploy at once.
มาไหม มันมาทางซ้ายสินะ โอ้ชิต โอ้โหจะตายห่านจะตายห่าน ขอถอนตัวขอถอนตัว ไอ้เหี้ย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 เอากระสุนหมด ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย แตกหนึ่ง ยิงไม่แม่นเลยหนูยิงไม่แม่นเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ไม่จริง ดีมากมามาทอสจัดการไอหุ่นกระป๋องที่มัน เหิมเกริมกับเราพลังประชารัฐสักหน่อย สงครามนี้ธนาธรต้องชนะ ให้ตายเถอะเราจะเอามุกเล่นมุกการเมืองแล้วจะมีคนแบบ เฮ้ยพี่เล่นมุกการเมืองแบบนี้ไม่ได้นะพวกสลิมก็จะมาโอ้แย่จริง ขอโทษนะฮะอาจจะพูดอะไรที่มัน เป็นเรื่องการเมืองอาจจะหลายคนอาจจะไม่ชอบนะฮะก็ขออภัยไว้ด้วยนะฮะเอ้ย มาดิ บอกเลยว่าช็อตนี้เดี๋ยวเก็บหมดเอง โอ้ยโหกระสุนหมดกระสุนไม่หมดแล้วกระสุนกูรีแล้ว ได้เวลาตายของแกแล้วไอ้หุ่นกบฏ
Hostile sighted. The enemy is
รถถังเหรอได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอไม่ใช่แจ๋วเหรอเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วสุจับปฏิโจเจ๋งแจ๋วสุจับปฏิโจ
3 minutes remaining.
เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วสุจับปฏิโจ เฮ้ยมันยิงมาจากไหนเนี่ย
Keep your heads down. The enemy is
เฮ้ยไอ้นี่แอบเนียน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  เผลอไม่ได้เลยไอ้พวกนี้ ธรรมะธรรมโมบ้างนะ เอารัดเอาเปรียบกันจังเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เกาะแตกไปเลยมึงอดัมสแมชเชอร์ วัฒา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  วัฒา วัฒา อู้อู้
Commencing combat support.
หวัดดีครับ
Contested.
อะไรทำอะไรของแกน่ะตายซะ โอ้ขอบคุณที่ทำเครื่องกระโดดให้ฉันเล่นนั่นน่ะ ให้ตายเถอะ เฮ้ยเราต้องอยู่แถวนี้ไว้เผื่อมีคนเนียน ไอ้พวกแอบเนียนนี่มันนิสัยไม่ดี นี่ไอ้คนเนียนมาแล้วหนึ่งคน จะบอกว่าไม่ได้แอมฉันหรอก เพราะฉันน่ะเฝ้าฐานเอาไว้ ใช่ฉันโดนแอมแล้วให้ตายเถอะ เอ้ยเราพวกพ้องมากันเร็วมันกำลังจะมายึดครอง
Control of the target area.
ดีมากเจ้าทำดี ฉันโดนอะไรระเบิดก็ไม่รู้เมื่อกี้ อยู่ดีๆฉันก็ระเบิดตุ้มเลย ให้ตายเถอะ เทพโอเซอุสคงไม่ถูกใจสิ่งนี้ เอาละตอนนี้
1 minute remaining.
กองกำลังประชาสัมพันธ์ ผอ.
Therefore,
วันนี้วันตายของแกผอ.
the enemy is capturing the
เอาเงินนักเรียนเอาเงินนักเรียน เอ้ยหลบแบบดิจิตอล
area contested.
อู้อู้ super kick เด็กหนุ่ม เอามาดิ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  มาดิขอหนีก่อนนะถอนตัวถอนตัว
The enemy is capturing the objective.
อื อคิดจะเนียนเหรอไอพวกก่อกบฏเอ้ย
Target area.
ที่นี่ฉันคือใหญ่ รู้จักพลังประชารัฐไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้ โดนสโลไปมึง
3.
เล่นเยอะลูกเล่นเยอะเอาฮิวไปทุกคน โอ้ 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 อันนี้ไม่ถือว่าชนะขาดนะฮะ หรือว่าถือว่าชนะขาดวะ
Select the suit you wish to pilot.
อ้าวทำไมไม่เพิ่มแต้มให้เราอ่ะ แปลกๆนะ ให้ตายเถอะ มีคนหลุดหรือเปล่าเนี่ย โอเค
Are you ready? We're dropping you back in now.
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราเล่นไปแต้มไม่ขึ้นงั้นหรือ ให้ตายเถอะ เราไม่ได้ชนะขาดสินะ แต่เดี๋ยวรอบนี้แหละ เราจะชนะขาดเลย เราจะมาทวงความเป็นธรรมให้กับประชาชน โอ้โห เราพูดอะไรเกินเลยนะ เนี่ย เล่นแต่มุกอย่างเงี้ย นะ เราไม่เล่นมุกนี้ละ เราต้องเปลี่ยนมุกบ้าง เล่นมุกการเมืองมันไม่ดี แต่ช่องเราจะบิน เอ้ยเอ้ย ผมทำมาเพื่อความสนุกสนุกขำๆเฉยๆนะฮะ ก็ ถ้าใครดราม่าเรื่องการเมืองก็ขออภัยไว้ด้วยเนาะ ก็แบบพูดกันขำๆเฉยๆเนาะ ถ้าคุณว่ามันไม่ตลกก็ไปคลิปแล้วก็ไปดูช่องอื่นได้เลยนะฮะ ถ้าใครที่รับไม่ได้นะ
Pilots, begin your assault.
Let's go สวัสดีครับ หายหายหาย หายตัวเร็วนั่นเลย เออ อ๋อ มันมาจากทางนี้นี่เอง มุมยิงฟรีอีสปอร์ต ยิงฟรีอีสปอร์ต ยิงฟรีไม่ได้แล้ว เขารู้ว่ามีมุมยิงฟรี เอ้ย บาดา บาบาทอสแกช่วยฉันช้าไป
Ready to redeploy.
ข้ากำลังไปใหม่แล้ว
Capturing the objective.
สวยสวยสวยทำดีทำดี
Good work. Keep up the pressure.
เรากำลังจะวิน แบบขาดลอย
You know the drill, everyone. Fight to the finish.
Mission
ชนะแล้ว ไม่ต้องทำอะไรก็ชนะแล้ว
ours.
ยา ฮู
Damn right it is. Good job, team.
ยาฮู
Good work.
ยาฮูไม่ต้องทำอะไรแล้ว ชนะแล้ว อ้าว ยังเหรอ เออ เอาไปเลย MVP เอาไปเลย ผมไม่ต้อง MVP แล้ว ผมชนะแล้ว ก็สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะ เอ้ย ข้อผมก็จะบอกว่าไม่มีสายใดสายหนึ่งนะครับ ผมก็เล่นไปเรื่อยเฉยนะฮะ ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะ ไปละ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน จุ๊บจุ๊บ